ชื่อจังหวัดที่เราทำการเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ภาคกลางของประเทศไทย โดยที่เราเป็นคนสร้างเองนะคะ สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอทีวันนี้นะคะ จากที่ครูมายได้เคยนำเสนอการใช้เว็บไซต์ Seterra นะคะ ให้นักเรียนนะคะเข้าไปเรียนรู้ในเว็บไซต์นี้นะคะ ในส่วนของประเทศไทยนะคะ นี่คือเว็บไซต์ Seterra นะคะ ซึ่งมีหลายประเทศหลายภาษานะคะ ที่เราสามารถเลือกใช้ได้ครูมายได้ใช้ในเวอร์ชั่นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ชั้นป .5 เนี่ยเรียนเรื่องของภูมิภาคในประเทศไทยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปเล่นเกมทายแผนที่นะคะ ในภูมิภาคต่างๆ ในประเทศไทย ซึ่งไม่เหมือนกับลักษณะการแบ่งของเรานะคะทำให้เวลาเอาไปเล่นทายกับนักเรียนเนี่ยจังหวัดนี้อยู่ในภาคใดกันแน่นะคะ เราก็เลยต้องมามีวิธีการเราสามารถเลือกจังหวัดที่เราต้องการให้นักเรียนเข้าไปเล่นเกมได้ไปที่หน้าแรกนะคะ หน้านี้นะคะ หน้าประเทศไทยนะคะ เราจะมาเลือกเฉพาะจังหวัดที่เราต้องการนะคะ อันนี้เป็นทายจังหวัดทั้งทั่วประเทศนะคะ ซึ่งถ้าเราให้นักเรียนเนี่ยทายทั่วประเทศก็คือใช้อันนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการเจาะจงเฉพาะบางส่วนนะคะ ซึ่งในเว็บ Seterra เนี่ยมีวิธีการแบ่งที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างไปที่ Create Custom Quiz นะคะทำการเลือกจังหวัดที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังเลือกอยู่ทั้งหมด Select All ก่อนนะคะ และเราก็เลือกจังหวัดที่เราต้องการนะคะ ขอสาธิตจังหวัดในภาคกลางแล้วกันนะคะ มาเลือกจังหวัดที่เราต้องการเลยนะคะ พอได้ครบจังหวัดที่เราต้องการแล้วนะคะ ไปกด Create New Custom Location นะคะ และเราก็ตั้งชื่อเลยนะคะ ว่าเกมนี้เราจะให้ชื่ออะไรนะคะ คำอธิบายลงไปในนี้นะคะ แล้วก็กด Create Quiz ได้เลยนะคะ พอได้ Create Quiz แล้วนะคะ ตัว Seterra นะคะก็จะทำการ สร้าง ตัวข้อสอบมาให้นะคะ โดยที่มี 2 อย่างคือเราเอาก๊อปนี้นะคะก๊อปลิงก์นี้นะคะ แล้วก็ไปแชร์ให้กับ นักเรียนของเราได้เล่นนะคะ หรือกด Play Quiz ตรงนี้ได้เลยนะคะหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะ ได้ชื่อจังหวัดที่เราทำการเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ภาคกลางของประเทศไทย โดยที่เราเป็นคนสร้างเองนะคะ และตรงนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการเลือกเกมนะคะ มีหลายวิธีนะคะ อันนี้ศึกษา ก็คือคลิกให้นักเรียนศึกษาดูก่อนนะคะ พอคลิกเลือกปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อจังหวัดต่างๆขึ้นมาให้นะคะ เป็นการเรียนรู้ก่อนว่าแต่ละส่วนเนี่ยอยู่ตรงไหน แต่ถ้าเกิดเรามาเลือกปักหมุดนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มเล่นเกมแล้วอ่างทองนะคะ อ่างทองอยู่ไหน เราก็ไปคลิกเลือกอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปสระบุรี ถ้าแถบเป็นสีขาวแปลว่าเราคลิกครั้งแรกนะคะ ถ้าแถบเป็นสีเหลือง แปลว่าคลิกครั้งที่2 ถ้าเป็นสีส้มลงมาก็ครั้งที่3 และถ้าเกิดเป็นสีแดงอย่างนี้ก็เป็นครั้งที่4นะคะ เวลาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้น ถ้าเราคลิกถูกก็จะเป็น 100% นะคะ เวลาก็แล้วแต่เราจะทำมากทำน้อยนะคะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้คะแนนขึ้นมา เราก็นำคะแนนนี้นะคะ ให้นักเรียน มีการ challenge กันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นการเพิ่ม ความสนใจให้กับนักเรียนนะคะ โดยดึงดูดให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาเล่นอย่างน้อยนะคะ เขาก็จะได้รู้ว่าจังหวัดต่างๆนั้นอยู่ในส่วนไหนของแผนที่นะคะ ก็จะทำให้ผู้เรียนนั้นมีความสนใจในการเรียนภูมิศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้เองนะคะก็ยังมีทั้งแบบวางป้ายนะคะมาดูกันแบบวางป้ายนะคะ นี่นะคะก็จะ มีการเลือกวิธีการเล่นที่หลากหลายนะคะ ให้ผู้เรียนเนี่ยเพิ่มความสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือจะเป็นแบบพิมพ์นะคะ อย่างอันนี้จังหวัดอะไรนะคะ ก็จะมีการให้นักเรียนเนี่ยฝึกพิมพ์นะคะ ฝึกพิมพ์ข้อความ ถ้าไม่รู้กดข้ามนะคะ หรือจะให้ใบ้คำไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นการให้นี่นะคะเขาจะบอกว่าให้พิมพ์ชื่อสถานที่ที่ไฮไลท์ในกล่องข้อความ ก็ทำให้เราได้สนุกกับการเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เรียนผ่านกิจกรรมการเล่นนะคะ เป็นเกมให้เขาได้สนุกนะคะ เราสามารถไปทำอย่างนี้ได้กับภาคอื่นๆจังหวัดอื่นๆได้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ติดขัดยังไงสอบถามมาในคอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูมายรักไอทีก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ